สวัสดีค่ะ วันนี้มาคลายข้อสงสัยว่าทำไมน้ำทะเลเค็มกันนะคะ อย่างแรกเลย เกลือในทะเลมาจากแผ่นดินค่ะ ฝนทำให้หินผุพัง เกิดไอออนอย่างโซเดียมกับคลอไรด์แล้วแม่น้ำก็พาไอออนเหล่านี้ไหลลงทะเลตลอดเวลา อย่างที่สองในน้ำทะเล น้ำสามารถระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้ แต่เกลือไม่ระเหยไปด้วยทำให้ความเข้มข้นของเกลือค่อยๆ สูงขึ้น เมื่อเทียบกับแหล่งน้ำบนบกค่ะ อย่างที่ 3 ทะเลได้แร่จากใต้ทะเลด้วย ปล่องไฮโดรเทอร์มอลและภูเขาไฟใต้สมุทรปล่อยแร่ธาตุเพิ่มเข้าไปอีก หลายคนถามต่อว่า แล้วทำไมแม่น้ำไม่เค็ม เพราะแม่น้ำไหลเร็ว มีน้ำฝนเติมตลอด แร่ธาตุเลยไม่สะสมจนเข้มข้นเหมือนในมหาสมุทรค่ะ สุดท้าย แล้วทำไมทะเลไม่เค็มขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่หยุด จริงๆ ระบบมีตัวดึงเกลือออกด้วยเช่น เกลือตกผลึกเป็นชั้นแร่ระเหย สิ่งมีชีวิตใช้ไอออนสร้างเปลือกหอย หรือปะการัง และปฏิกิริยากับหินที่ก้นทะเลก็ดักแร่ไว้ทำให้เกิดสมดุลระหว่างสิ่งที่เข้าและออก สรุปสั้นๆ คือ ทะเลเค็มเพราะได้แร่จากทั้งแผ่นดินและใต้ทะเลอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีตัวปรับสมดุล เลยได้ค่าความเค็มเฉลี่ยประมาณ 3.5%ทั่วโลกค่ะ